พี่น้อง เห็นยังบ่ครับ นี่ครับเห็นแต่หัว นี่พี่น้อง ปลาค่อ เออปลาค่อใหญ่ติอุ้ย คุณนะครับ ปลาค่อใหญ่ ติดตรง โอ้ใส่เบ็ดบ่หมาน ปลาค่อติดตรงพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่พี่น้อง อยากจับนะพี่น้อง โอ้ ของมัน โอ้ ลงดิ สวัสดีครับพี่พิงน้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกับช่องหนุ่มจักรพรรดิเช่นเคยพี่น้อง สำหรับวันนี้ออกมาทุ่งนาหลังบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ เบ็ดสามครั้ง สามคันแล้วก็ เหยื่อปูน้อยแล้วก็เหยื่อเขียดพี่น้อง ใส่ไปสามหลังพี่น้องนี่ครับฝนพายุเข้าพี่น้อง ฮะน้ำท่วมแล้วนี่ปลาน่าจะบืนออกจากสระเนี่ยพี่น้องตรงนี้มันสระเก่า นะฮะ น้ำจะไหลลงตามน้ำมันเนี่ยพี่น้อง นะครับ เห็นปลาครับ ตีน้ำเล่นน้ำคึกไรพี่น้อง นะครับ ปลามันจะออกนะฮะ มันไหลออกตามทุ่งนาเลยพี่น้อง ปลาในสระ นะครับ ไหลมาเนี่ยพี่น้องเลย มันก็ลงไปทั้งเนี่ยพี่น้องเนี่ยที่เอาหนีไปอยู่ มันกัดมันเนี่ยฮะบืน นี่ กับ ทุ่งนาหลังบ้านนะพี่น้องนี่ เห็นปลามันดีดน้ำเล่นตุบตับตุบตับอยู่ เดี๋ยวจะลองมาใส่เบ็ดเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะเอาเหยื่อเขียด แล้วก็เหยื่อปูพี่น้องลองใส่เบิ้งครับผมไปครับผม นี่ครับพี่น้อง เอาเหยื่อเขียดใส่ก่อนเนาะพี่น้องอู้ เขียดออกพี่น้องเขียดออก เขียดหนีเราตัวหนึ่งพี่น้อง ว้ายอยู่ใส่แล้วที่นี่ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว <laughs> อ่า เดี๋ยวพี่น้อง ไปครับลองใส่บ้างครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเขียดไว้นะพี่น้องนะ <laughs> ผมหนีไปตัวนึงเดี๋ยวที่เหลือไปใส่เหยื่อปูนะพี่น้องครับไปใส่กันครับ ครับนี่ใส่เหยื่อปูนะพี่น้องนะ ใส่เหยื่อปู กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้องได้ยินเสียงปลาตี อยู่ทุ่งนาหลังบ้านเลยมาใส่ นี่ครับผมไปครับ ใส่เหยื่อปูพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อปูไว้นะพี่น้องเนาะ นะครับใส่เหยื่อปูไว้สองหลัง แล้วก็เป็นเหยื่อเขียดตรงพุ่นก็เป็นเหยื่อปูนะพี่น้องเนาะ เนี่ยเสียงปลามันเล่นตามร่องเลยพี่น้อง ตามร่องมันเนี่ยพี่น้อง เพิ่งว่าจะมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับเดี๋ยวถิ่มไว้จากชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยมาเบิ่งพี่น้อง ครับผม ผมมาเบิ่งลีตรงตรงกันพี่น้อง มันมีปลาเข่าบ่ หรือว่ามีปูบ่ เพื่อได้ เหยื่อปูไป ใส่บงใส่เบ็ด โอ้มีแต่ปลาน้อย อืม เงียบแท้ โอ้ เลี่ยงเลยพี่น้องเห็นแต่ปลาน้อย นะครับ ตามมาตามตามท่อเนี่ยพี่น้อง นะครับ พูดนะพี่น้อง ไม้กระทงนะ จะออกสระนี่ถึงสูงๆพุ่นก็มีสระเก่าด้วยพี่น้องเด้อ ปลามันจะหนีบืนออกมาตาม ฤดูฝนนี่แหละพี่น้องฝนตกวันนี่สองมือติดเลย นะครับเราไปล้อรุ่นเบิ่งเบ็ดกันครับพี่น้องว่าจะมาหรือบ่มาเนาะ ใส่ตามร่องน้ำนี่หลังหนึ่ง หลังที่สอง หลังที่สาม ปริมาณครับ ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีกันตอนเช้าครับ <laughs> บรรยากาศครึมๆเลยพี่น้องเลย ตอนสิ ประมาณสองสามโมงเลยพี่น้อง ไปครับพาพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดที่ใส่ไปเมื่อวานพี่น้อง เมื่อตอนเย็นๆมาใส่ไปพี่น้องก็บ่ได้กินเหยื่อเลยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่คือเก่าหอยกันต้นอยู่เหยื่อปู <laughs> เบิ่งตอนเช้าเป็นไง วันนี้ ปลามันเล่นเหยื่อคักพี่น้องเล่นไอ้เล่นน้ำคักพี่น้องตุ้มตามตุ้มตามอยู่ ลองมาใส่เบิ่งเพื่อฟุกเปิดข้าวก่อน โอ้นี่เหยื่อเขียดหล่อนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป ครับ ฝนมันตกไหม ตรง หกเลยนะพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งปลานะครับโอ้ ปลาน้อยปลาน้อยกระไรกันนะครับนะครับ โอ้ ยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้องนะครับหอยโตนอยู่ ไปครับผมเราไปสายๆเขาเบิ่งครับ ไปพี่น้องลองมาเบิ่งลีเบิ่งพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้ บ่กินเหยื่อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียดาย เหยื่อหล่อนหลังนึงเบิ่ง มีปลาน้อยติดบ่ ท่านได้ปลาน้อยไปใส่เบ็ด อืด อืม บ่มีหยังพี่น้อง กระปงกระปูก็บ่มีดอก โอ้ โอ้ พี่น้อง เห็นยังบ่ครับ นี่ครับเห็นแต่หัว นี่พี่น้อง ปลาค่อ เฮ้ยปลาค่อใหญ่ติอุ้ย คุณนะครับ <laughs> ปลาค่อใหญ่ ติดตรง โอ้ใส่เบ็ดบ่หมาน ก็ปลาค่อติดตรงพี่น้อง โอ้ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่พี่น้องเด้อขออนุญาตจับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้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 อืมอืมอืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วโอ้นี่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  นี่พี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตจับ เบาๆ ไอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ <laughs> โอ้ โอ้ปลาค่อติดตรงพี่น้องนะครับ มาจากทงน้านะพี่น้อง เอา เอาใส่ของ ใส่ของมัน <laughs> โอ้เอาเข้าดิลงดิ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เจียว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  มันมีอีกบ่ ยังติดอีกบ่ โอ้เห็นแต่หัว น้อยยัง นี่บ่ โอ้ บ่มีเลยพี่น้อง โอ้เห็นกระปูกระปู กระปูกระปู ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยอ่า กระปูใส่เบ็ดพี่น้องปลาซิว <laughs> นี่ครับพี่น้อง มานี่ ออกมาจากสระเก่าเลยพี่น้อง ทุ่งนาหลังบ้าน เอ้ามาอยู่ครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวค่อยมัดยามเบ็ดกันผุนนะครับปลา ไหลลงไปข้างล่าง ออกทุ่งนาครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม